กราบสวัสดีทุกคนนะครับ พบกับช่อง Get High Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาสปอยมังงะโตเกียวรีเวนเจอร์ใน อี พี ที่ แปดสิบสาม แปดสิบสี่ แปดสิบห้า นะครับ ก่อนจะไปรับชมผมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมทำใน อี พี ต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เปิดเรื่องมาดาเก้นก็ได้บอกว่าดีแหละ ครบทุกคนแล้ว ไมกี้ก็ได้บอกว่าเข้ามา ทาเคมิจิ หักไค ดาเก้นก็ได้พูดว่าก็อย่างที่ทุกคนรู้ว่าเมื่อสี่วันก่อนทาเคมิจิโดนหัวหน้าแบล็กดากอนทำร้าย ทั้งที่ก็รู้ว่าทาเคมิจิเป็นหัวหน้าหน่วยหนึ่งของแก๊งเรา นี่เท่ากับว่าแบล็กดากอนประกาศสงคราม ดูถูกกันชัดๆ ไม่ไว้หน้ากันเลย เราเคยถล่มแก๊งแบล็กดากอนมาแล้วครั้งหนึ่ง เรื่องหมูหมูใช่ไหม เราเคยถล่มรุ่นที่เก้าแต่รุ่นที่สิบคนละอย่างกัน พูดกันตามตรงทาเคมิจิไม่ผิด เพราะไม่รู้ว่าเป็นถิ่นแบล็กดากอน แต่ทำไมหักไคถึงพาทาเคมิจิเข้าไปในถิ่นแบล็กดากอนล่ะ เฮ้ย หักไค แก เป็นสายลับของแบล็กดากอนใช่ไหม เป็นน้องชายหัวหน้าสินะ จงใจปิดบังเห็นเห็น พระเอกก็ได้บอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิ หักไคไม่ได้ตั้งใจจะ แกหุบปากซะ คู่หูก็ได้บอกว่าฟังนะทาเคมิจิในการประชุมหัวหน้าหน่วยที่สองวันข้างหน้า หักไคคงจะลาออกจากโตมันแน่ และจะส่งผลถึงอนาคตตามที่แกบอก การจะเปลี่ยนแปลงอนาคตควรยับยั้งการลาออกจากโตมันของหักไคให้ได้ พระเอกก็ได้บอกว่าแต่จะทำยังไงล่ะ ฉันซ้อมแผนกับจิฟุยุเพื่อวันนี้ หักไคก็ได้บอกว่าผมไม่มีข้อแก้ตัว จะฆ่าจะแกล้งก็ตามใจ ผมเตรียมใจไว้แล้วตั้งแต่เป็นพี่น้องกับเจ้านั่น เพราะงั้นหัวหน้า ผมชิบะหักไครองหัวหน้าหน่วยที่สองของโตเกียวมันจิไคขอลาออกจากโตมันตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ ไมกี้ก็ได้บอกว่าแน่ใจหรือ แล้วพระเอกก็ได้เข้ามาบอกว่าเดี๋ยวก่อน ผมขอคัดค้าน ทาเคมิจิ แต่จะทำยังไงล่ะ จะยับยั้งหักไคไม่ให้ลาออกจากโตมันได้ยังไง คู่หูพระเอกก็ได้บอกว่าฉันมีแผน เริ่มจากแผน A จิฟุยุ คนตัดสินใจคือไมกี้คุง ถ้าแค่ไมกี้คุงที่เป็นบอสใหญ่ไม่ยอมให้หักไคลาออกสักอย่างก็จบเรื่อง พระเอกก็ได้บอกว่าอย่างนี้นี่เอง และฉันรู้จุดอ่อนของไมกี้คุง พระเอกก็ได้บอกไมกี้คุง ใจเย็นๆแล้วค่อยๆคิดกันเถอะ พระเอกก็ได้บอกว่ากินนี่ก่อน แผน A โดรายากิครับ ของโปรดของไมกี้คุง พระเอกก็ได้บอกว่าเชิญ ไมกี้ก็บอกว่าไม่เอา เกะกะ พระเอกก็เอ๊ะ ดาเก้นก็บอกว่าทำเป็นเล่นหรือไงแก เอ๊ะ ไม่ใช่ เปล่าเลย คู่หูก็ได้บอกว่าไม่ต้องห่วงนะ ทาเคมิจิ เผื่อหน่อย กันเหนียวถึงล้มเหลวก็ยังมีแผน B เวลาคับขันให้ดูบันทึกนี้ พระเอกก็ได้บอกว่าใช่แล้ว บันทึก บันทึก พระเอกก็ได้รีบเปิดบันทึกแผน B พลังใจ พลังใจ ยืดหลังตรง พบสบตา พูดเสียงดัง พลังใจ โกหกใช่ไหม จิฟุยุ และจิฟุยุก็ได้ยกนิ้วโป้งขึ้น ลืมไปเลย เจ้านี่มันบ้าบอ แบบนี้ไม่มีทางห้ามหักใครได้ ขืนเป็นแบบนี้มีหวังเกิดสงคราม ทำไงดีล่ะ ดาเก้นก็ได้บอกว่าเอายังไงไมกี้ ไมกี้ก็ได้บอกว่าเรื่องของหน่วยสองให้มิซึยะตัดสิน และมิซึยะก็ได้เดินมา หักไคก็ได้บอกว่าทากะจัง ฉันขอโทษ ฉันตัดสินใจแล้ว มิซึยะก็ได้บอกว่าอย่าทำหน้าแบบนั้น หักไค ฉันเข้าใจ หักไคก็ได้ตกใจ ทากะจัง ขอบคุณสำหรับทุกอย่างครับ พระเอกก็ได้บอกว่าทำไงล่ะ ขืนเป็นแบบนี้แย่แน่ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงอีกแล้วหรือฉัน มิซึยะก็ได้บอกว่าฮะ พูดอะไร ฉันไม่ตกลง แต่ฉันขอเจอไทจุ ทากะจัง แล้วเรื่องก็ได้ย้อนไปในอดีตที่หักไคเป็นเด็ก ไม่นะ ให้ลูกฉันอยู่โรงเรียนเดียวกับชิบะหักไคคุงได้ไงกัน ได้ยินว่าเขาเป็นน้องชายของชิบะไทจุคนนั้น แสดงว่าต้องเป็นเด็กมีปัญหา แล้วหักไคก็ได้ต่อย มิซึยะก็ได้บอกว่าทำเกินไปแล้ว การใช้กำลังมีไว้เพื่อปกป้อง คนประหลาดที่มากับเด็กสองคน อู้แว่ อู้แว่ พี่โอโอ พี่ชายน่ากลัว นั่นคือการพบมิซึยะ ทาเคชิ เรื่องก็ได้ตัดกลับมาปัจจุบัน ทากะจัง ฮึ ฉันว่าไปเจอพี่ไม่น่าดีนะ ถึงคุยกันยังไงก็ไม่เกิดผลดีว่าไหม พี่ฉันมันสถุน มิซึยะก็ได้บอกว่าน่ารำคาญ แกชอบแบกไว้คนเดียวอย่างนั้น มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว ว่าแต่เจ้าพวกนี้ตามมาทำไม พระเอกก็เอ๊ะ แต่ฉันเป็นเจ้าทุกข์นะ คู่หูก็ได้บอกว่าผมมาเป็นเพื่อน เพราะเจ้านี่มันโง่ แกว่าใครโง่ ลืมแผนห่วยแตกนั่นแล้วหรือ ฮ่าฮ่า ผลออกมาเป็นแบบนี้ก็ดีแล้วนี่นา มิซึยะก็ได้บอกว่าเออ ตามใจ ยินดีที่ได้รู้จักนะ ไทจุ ไทจุก็ได้บอกว่าฉันจะฆ่าแก มิซึยะก็ได้บอกว่าพูดแรงจังนะ ไทจุก็ได้บอกว่าแล้วไงจะคุยอะไร เอาสั้นๆนะเฟ้ย มิซึยะก็ได้บอกว่าฉันจะมอบหักไคให้แบล็กดราก้อน และจะไม่ยุ่งด้วยอีกเลย พระเอกก็เอ๊ะ มิซึยะคุง มันไม่ใช่แบบนี้ ไทจุได้บอกว่าฮ่าฮ่าน่าสนใจ มาห้ามหรือ มิซึยะก็ได้บอกว่าแลกกับปล่อยยูซึฮะเป็นอิสระซะ ทุกคนก็ตกใจ หักไคก็ได้บอกว่าทากะจังทำไมถึง ไทจุเห็นยูซึฮะเป็นอะไร หักไคปกป้องยูซึฮะมาตลอด เพราะความป่าเถื่อนของพี่ชาย ไทจุก็ได้บอกว่าพูดตลกดีฟ่ะ พระเอกก็เอ๊ะ มิซึยะก็ได้บอกว่าหักไคไม่ได้ออกจากโตมันเพราะกลัวนาย แต่เพื่อปกป้องยูซึฮะ ไทจุก็ได้ลุกขึ้นมาต่อยมิซึยะ ทุกคนก็ตกใจ แต่มิซึยะเอาแขนป้องกันได้ ไทจุก็ได้บอกว่าเอ๊ะใช้ได้นี่ มิซึยะก็ได้บอกว่าขอพูดอีกครั้ง ฉันยกหักไคให้แบล็กดราก้อน แต่ต้องปล่อยยูซึฮะ ถ้ายอมรับเงื่อนไขโตมันก็จะไม่ยุ่งกับแบล็กดราก้อน ไทจุก็ได้บอกว่าถ้าปฏิเสธล่ะ มิซึยะก็ได้บอกว่าสงครามทุกรูปแบบ ไทจุก็ได้ยิ้มก็ได้ ตกลงตามนั้น ฉันไม่ได้ป่าเถื่อนหรอกนะ แต่ให้สัญญา ฉันจะไม่ยุ่งกับยูซึฮะอีก แล้วก็ได้เดินออกมา คู่หูก็ได้บอกว่าสุดท้ายให้หักไคไปแบล็กดราก้อน พระเอกก็อึ้ง แต่เข้าใจอย่างหนึ่งแล้ว หักไคต้องฆ่าไทจุเพื่อยูซึฮะจังแน่ ทากะจัง ขอบใจ ฉัน มิซึยะก็ได้บอกว่าหักไคไม่ว่าทุกข์แค่ไหน ก็จงใช้พลังเพื่อปกป้อง ทากะจัง แล้วเรื่องก็ได้ย้อนกลับมาในสมัยเด็กอีกแล้ว ยาตุบตุบ รู้นะ อย่าวิ่งมานะ เดี๋ยวไม่ยอมนอน ขอโทษนะที่หนวกหู ไม่ไม่เลย กินข้าวสิ พ่อแม่ล่ะ มีแค่แม่ แต่ทำงานกลับดึกฉันเลยต้องดูแลเจ้าพวกนี้ ขอเพิ่ม โอ้ รู้นะ กินเร็วจัง แก โดนผลักภาระให้แบบนี้ไม่เหนื่อยหรือ มิซึยะก็ได้บอกว่าอย่าเกลียดชังสภาพแวดล้อมที่เกิดมา หักไค พระเอกก็ได้บอกว่าฉันคิดว่าจะกลับไปอนาคต คู่หูก็ได้บอกว่าเอ๊ะ ทำไม หักไคก็เข้าแบล็กดราก้อนซะแล้ว ไม่ประสบผลสำเร็จอะไรแล้วนี่ เพื่อปกป้องยูซึฮะจัง ความป่าเถื่อนของไทจุ หักไคถึงฆ่าไทจุ คู่หูก็ได้บอกว่าอืม ก็เดาได้อยู่ พระเอกก็ได้บอกว่าถ้างั้นตอนนี้มิซึยะคุงช่วยให้ยูซึฮะจัง เป็นอิสระจากไทจุ แล้วหักไคก็ไม่มีเหตุผลต้องฆ่าไทจุ อนาคตจะเปลี่ยนไปไม่ใช่หรือ คู่หูก็ได้บอกว่าอาจจะใช่ พระเอกบอกจริงไหม แต่คู่หูบอกว่าแต่ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนล่ะ ถ้าเป็นอย่างนั้นฉันจะกลับมาทางนี้อีก แกจะจับมือกับนาโอโตะที่อยู่ในคุกได้ยังไง พระเอกก็อ่ะ คู่หูก็ได้บอกว่าถ้าแกกลับไปอนาคตตอนนี้อาจย้อนกลับมาไม่ได้ มันเสี่ยงมากเกินไป ที่สำคัญคนช่วยให้ยูซึฮะจังจะได้เป็นอิสระคือมิซึยะคุงไม่ใช่แก แกไม่ได้เป็นคนเปลี่ยนอะไรเลย อนาคตคงไม่มีทางเปลี่ยนจริงไหม พระเอกก็บอกว่าก็จริง จิฟุยุพูดมีเหตุผลเป็นด้วย ทาเคมิจินี่โง่จริงๆ ตัวจริงข้างในอายุ ยี่สิบหก ใช่ไหม ไม่มีชื่อเสียงด้วย ถ้ากลับไปอนาคตจบเห แล้วก็มีคนเดินมา ทาเคมิจิ หักไคก็ได้เดินมาหาพระเอก หาเจอจนได้ หักไคก็ได้บอกว่าฉันมาขอบคุณ นายเป็นคนบอกให้ทากะจังรู้ใช่ไหม พระเอกก็เอ๊ะ อะอืม แต่ทำไม หักไคก็ได้บอกว่าครอบครัวฉันซับซ้อน นอกจากมีกันแค่พ่อลูกแล้ว พ่อก็แทบไม่อยู่บ้านตั้งแต่เด็ก เพราะงั้นคนเป็นใหญ่ในบ้านคือไทจุที่มีอายุมากที่สุด เจ้านั่นเป็นราชามาตั้งแต่สมัยเด็ก ตัวใหญ่กว่าคนอื่นและเรี่ยวแรงมากด้วย แต่ที่สำคัญที่สุดคือกุมหัวใจคนอื่นเก่ง พวกคนที่เข้ามาพวกต่างชื่นชอบไทจุทุกคน ไทจุชอบใช้ความรุนแรงและไม่ได้ทำเล่นๆ เมื่อทำแล้วต้องทำให้ถึงที่สุด รวมทั้งกับพี่น้องอย่างพวกฉันด้วย ลุกขึ้น หักไค ฉันไม่ได้อยากต่อยแก ฉันหมายตาแกยิ่งกว่าใคร เปิดใจให้ยิ่งกว่าใคร เพราะงั้นเมื่อทรยศความหวังก็ต้องโดนหนัก ฉันรักแกนะ หักไค หักไคในปัจจุบันก็ได้บอกว่าฉันคิดว่าความรักคือความทุกข์ทรมาน ฉันถูกเลี้ยงมาแบบนั้น มันเลยเป็นเรื่องธรรมดา ทากะจังเป็นคนเข้ามาเปลี่ยนโลกของฉัน โดนใจอย่างจัง ทั้งที่เป็นวัยอยากเที่ยวที่สุดแต่โดนผลักภาระให้ดูแลเด็กทั้งสองคนมีสภาพครอบครัวที่ทุกข์ยากลำบาก หิวข้าวไหม แต่กลับยังยิ้มออก พอฉันกินข้าวที่ทากะจังทำให้ ถึงไม่ค่อยเข้าใจแต่ก็ร้องไห้เป็นเผาเตา ซุปเต้าเจี้ยวเค็มมาก เขาพูดว่าการใช้กำลังมีไว้เพื่อปกป้อง ตอนนั้นฉันสาบานว่าฉันจะปกป้องครอบครัว งั้นแกก็ต้องโดนแทนนะ ต่อไปฉันจะต่อยแกเป็นหนักสองเท่า หลังจากนั้นฉันก็โดนต่อยแทนยูซึฮะเรื่อยมาตลอด ฉันปกป้องยูซึฮะมาตลอด แต่เจ้านั่น ผิดสัญญา ยูซึฮะยังโดนต่อยเหมือนเดิม ผิดสัญญานี่นา สัญญา เพราะเอาของพันนั้นมาเป็นโล่ป้องกันครอบครัวไง ฉันถึงต้องสั่งสอน พระเอกก็ได้บอกว่าขี้โกง คู่หูพระเอกก็ได้บอกว่าเป็นคนชั่วจริงๆ หักไคก็ได้บอกว่าเข้าใจแล้วใช่ไหม สัญญาที่ไทจุให้กับทากะจัง มันเหมือนผายลม เจ้านั้นไม่มีวันยอมปล่อยยูซึฮะแน่ พระเอกก็ได้บอกว่าไม่จริง พระเอกก็ได้บอกว่างั้นต้องทำยังไงยูซึฮะจังถึง หักไคก็ได้บอกว่าพูดไปก็น่าอาย ตอนนี้พอยืนตรงหน้าไทจุฉันก็สับสนแล้ว ฉันทำอะไรไม่ได้เลย พระเอกก็บอกว่าหักไค หักไคก็ได้บอกว่าถ้าแค่ไม่มีไทจุอยู่ฉันเลยตัดสินใจแล้ว พระเอกก็เอ๊ะ ฉันถึงได้ออกมาจากโตมันเพราะไม่อยากทำให้ชื่อเสียงโตมันแปดเปื้อนไปด้วย ต่อไปนี้ฉันจะใช้ความรุนแรงเพื่อปกป้องครอบครัว ฉันจะฆ่าไทจุ พระเอกก็ตกใจ เอ๊ะ หักไคก็ได้บอกว่าเพราะงั้นอย่ามายุ่งกับฉันอีก แล้วใน อี พี ที่ แปดสิบสาม แปดสิบสี่ แปดสิบห้า ก็ได้จบลงไปแล้วนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมทำใน อี พี ต่อไปด้วยนะครับ พูดคุยคอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ